คุณแอ้ก็ยังอยู่กับนายธมนัยเหมือนเดิมค่ะ
แล้วเป็นยังไงอ่ะเขาสบายดีไหมไม่ปัญหาอะไรหรือเปล่าไหนแกเล่าให้ฉันฟังสิ
ไว้ถ้ามีโอกาสฉันจะไปเยี่ยมคุณแอ้อีกจะถามมาให้นะคะ
นี่แกยังติดต่อยายแอ้ไม่ได้เหรอ
ฉันไปเจอคุณแอ้มาแล้วค่ะ
ไปเจอมาแล้วและได้เรื่องมาแค่นี้เนี่ยนะมันไม่ได้สมกับที่เป็นแกเลยอ่ะ
คุณแอ้ยังไม่ยอมพูดกับดิฉันค่ะ
ฉันว่าแล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบเนี้ย
แต่ดิฉันเชื่อว่าถ้าดิฉัน
นี่แกคิดว่าฉันให้แกกลับมาอยู่บ้านนี่ฟรีๆงั้นเหรอ ยายแอ้เป็นลูกสาวคนเดียวของฉันฉันให้แกไปดู เรื่องง่ายๆแค่นี้แต่แกก็ไม่มีปัญญาทำ ตอนเนี้ยยายแอ้จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้อะ และฉันถามแกหน่อยเถอะว่าฉันควรจะจ้างแกอยู่ไหม
ดิฉันขอเวลาอีกหน่อยนะคะ
ไม่ต้องเลย ถ้าแกทำไม่ได้เดี๋ยวฉันจะจัดการด้วยวิธีของฉันเอง ส่วนแก ออกจากบ้านนี้ไปเลย
คุณทอแสง นี่แค่ครั้งแรกเองนะคะ ที่ดิฉันทำให้คุณไม่ได้
แกรู้ไหม ว่าฉันเป็นห่วงยายแอ้ขนาดไหน ฉันหวังว่าแกจะช่วยอะไรฉันได้สักอย่างหนึ่งช่วยพูดให้ยายแอ้กลับมาบ้านอะ แต่นี่แกก็มัวแต่วุ่นวายกับเรื่องไร้สาระของแกก็ไม่รู้อะ ฉันเก็บแกมาเลี้ยงเนี่ยก็เพราะว่ายายแอ้ แต่ถ้าแกจัดการเรื่องอะไรของยายแอ้ฉันไม่ได้เนี่ย ฉันจะเลี้ยงแกต่อไปทำไม เอาไปจากบ้านนี้เลยนะ แกก็ไม่ได้อยากอยู่ที่นี่จนตัวสั่นอยู่แล้วนี่ ไปเลย
ก็เห็นไอ้ธงกับจาราวีเนี่ยทะเลาะกันบ้านแทบแตก รายนั้นนี่ก็โดนไปน่าจะหนักอยู่เหมือนกัน นี่เห็นว่าหนีกลับไปอยู่บ้านคุณทอแสงแล้วนี่
คุณแม่
คะ
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย คุณรู้ไหมเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ก็ ไม่น่าจะถึงหมื่นมั้งคะ
แล้วคุณทำสีตกใส่แบบนี้เนี่ยนะ
ก็แอร์ไม่รู้นี่คะว่าสีมันจะตกอ่ะ
ไม่เคยมีคนสอนคุณหรือไงเวลาซักผ้าแยกผ้าขาวกับผ้าสีด้วยอ่ะ
ก็แอร์ไม่เคยทำนี่คะ
ไม่เคยทำทำไม่เป็นคุณก็ไม่ต้องทำดิไปจ้างทำก็ได้
ก็แอร์ไม่มีเงินน่ะ เวลาแอร์ขอเงินคุณคุณก็ว่าแอร์
ก็คุณทำตัวน่ารำคาญแบบนี้ไง คุณหาเรื่องผมต้องเสียเงินไปทุกวันเนี่ย ในจะที่พื้นที่กำแพง คุณรู้ไหมว่ารอยพวกเนี้ยผมต้องเสียเงินค่าประกันด้วย
ทำไมคุณต้องหงุดหงิดขนาดนี้ด้วยคะ เรื่องแค่นี้เอง
เรื่องแค่นี้เองเรื่องแค่นี้เอง ในชีวิตของคุณมีอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่บ้างคุณเคยมีปัญหาอะไรบ้างไหม ทำตัวงี่เง่าไร้สาระไปวันๆเนี่ย
แอร์ก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ คุณธมก็บอกนี่ว่าชอบแอร์ที่แอร์เป็นแบบนี้
แต่ตอนนี้คุณไม่มีเงินแล้วไง แล้วนี่แม่คุณหายไปไหนไหนบอกว่ารักคุณเป็นห่วงคุณนี่หายหัวไปไหนเนี่ยไม่เคยมาสนใจเลยด้วยซ้ำ ทุกวันนี้ที่คุณใช้เงิน คุณใช้เงินผมไปเท่าไหร่แล้ว
คุณจะไปไหนอะ
คุณไม่ต้องยุ่งกับผมแล้วได้ไหม
คุณจะไปหาอาจารย์ใช่ไหม
เลิกพูดจาไร้สาระได้แล้วคุณแม่
แอร์ไม่ให้คุณไป แอร์ไม่ให้คุณโอ๊ย
คุณแม่ ถอยไปได้แล้ว
คุณทอง คุณทองคุณทองคุณทองแอร์ไม่ให้คุณไปค่ะ โอ๊ยไม่ไม่โอ๊ย
เลิกทำตัวน่ารำคาญได้แล้วคุณแม่
คุณทอง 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 คุณทองอย่าเพิ่งไป คุณทองคะ คุณทองคุณทอง
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไป ปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง